ครับให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ นี่เป็นคลิปฮานอยนะครับ วันที่ 7 กุมภานะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ เทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษครับ ปกติแล้วก็ VIP นะครับ เล่นหลักร้อยนะครับ 1 2นะครับ เด่นฮานอยนะครับ56นะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลินด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปและทางต่างๆทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปนะครับคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปมันให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับเทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ต่อนะครับ51นะครับ52นะครับ53นะครับ58นะครับแล้วก็59นะครับ60นะครับ61นะครับ62นะครับ67นะครับ แล้วก็68นะครับ ก็คลิปของทางชนะเทียบผลดูเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วโฆษณาขึ้นมานะครับก็รบกวนนะครับจะกดปิดจะกดข้ามโฆษณานะครับก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ